ยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ยไก่เอ๋ยไก่เอ๋ยไก่ กุ๊กเอ๋ยกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเกียบเกียบแม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ยนะหน้าต่อไปลูกหน้าต่อไปตึ้ง อ้าวนี่ตั้งไข่นะลูกตั้งไข่ ตั้งไข่ ล้มต้มไข่กินไข่ตกดินอดกินไข่เลยตึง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 เห็นไหมนี่ไหมเขาเล่นกันเห็นไหม หน้าต่อไป นกเอี้ยงเห็นไหมนกเอี้ยงมันเลี้ยงควายเฒ่าควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต ตึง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 ปลาปลาปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กเห็นไหมลูกฝนเอ่ยฝนตก ตกมาแรงแรงปลาตัวน้อยเล็กๆเข้ามาตีแปงตัวหนึ่งฟันดำตัวหนึ่งฟันแดงเข้ามาตีแปงฟันแดงฟันดำตรึงเห็นไหมลูกนี่จึง ค้างคาวค้างคาวเอ๋ย ค้างคาวเอ๋ยบินมามืดมืดค่ำค่ำ
บินมายืดยืด
มืดมืด บินมายืดยืดค่ำค่ำมืดมืดเจ้าจะไปสวนไหนจะไปสวนหลวงเก็บมะม่วงมาฝากด้วยเด้อ ตริง โยนเอ๋ยโยนยาวเห็นไหมลูกโยนยาวโยนเอ๋ยโยนยาวค้างคาวกินกล้วยรับน้องไปด้วยช่วยกันโยนยาวเอ้ย <laughs> เห็นไหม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 เห็นแมวไหมโยนไปโยนมาเลยเห็นไหมลูก ตรึง จับปูดำดิลูกจับปูดำขยำปูนาจับปูดำจับปูดำจับปูดำ <laughs> จับปูดำทำมือได้จับปูดำ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ให้กำลังใจปู
ให้กำลังใจปูเหรอปูจ๋า ปูจ๋าโอ้จุ๊บจุ๊บปูเหรอลูกจุ๊บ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 ไม่หรอก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก ไม่จุ๊บจุ๊บแล้ว ตรึง ผลไม้จำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมฮิยูฮูฮิวนี่แตงโมลูกนี่แตงโม นี่แตงโมลูกอย่างนี้นี่มะพร้าวนี่มังคุดนี่มะเฟือง นะนี่น้อยนาละมุดลูกไหนลูกละมุดละมุด ตึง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  โยกเยกเห็นไหมมาน้อยจะนอนแล้วลูกเห็นไหมโยกเยก โยกเยกน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอ้ยโยกเยกเห็นไหมลูก หาโยกเยกไงลูกนี่ไง ลูกก็ขึ้นอยู่อย่างนี้ไงก็โยกเยกโยกเยกไงลูกเห็นไหม ปึ้งหน้าต่อไป แมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลาหมากระดุ้งก้น ตึงตึง หน้าต่อไป มดแดงมดเอ๋ยมดแดงก็แข้งเกาะขาก็เสื้อเกาะผ้ากระตุ้งแฉ่งกระตุ้งแฉ่งยิ้มหน่อยสิ <laughs> จันเจ้าจันเจ้าอยู่ไหนลูกจันเจ้า จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงให้น้องข้าใส่นี่จันเจ้านี่จันเจ้า จันเจ้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดูขอยายชูเลี้ยงตัวข้าเถิดขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเองพอแล้ว
บ๊ายบาย